สวัสดีครับผมภาคภูมิวงศ์ภูมิเป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยรังสิตคณะนิเทศศาสตร์สาขาภาพยนตร์รุ่นที่ห้าครับที่เป็นที่รู้จักตอนนี้ก็น่าจะเป็นหนังเรื่องชัตเตอร์กดติดวิญญาณนะครับ ทำไมถึงอยากเป็นผู้กำกับก็จริงๆแล้วเป็นความฝันของผมอยู่แล้วตั้งแต่เรียนมัธยมแล้วว่าผมอยากทำหนังผมชอบดูหนังอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่าเออต่อไปถ้าทำอาชีพอะไรก็อยากจะทำอาชีพนี้แหละก็เลยตัดสินใจมามาเรียนที่มอรังสิตครับสาขาภาพยนตร์ซึ่งเท่าที่ผม research มาตอนจะเอ็นทรานซ์อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามอรังสิตมีอุปกรณ์มีเครื่องมืออะไรพร้อมก็เลยมาเข้าเรียนที่มอรังสิตครับ ตอนเรียนรังสิตนี่ผมทำหนังสั้นอยู่ สามสี่ เรื่องนะครับแต่ที่รู้จักมากที่สุดก็คือคงเรื่องหลวงตาครับเพราะว่าได้รับรางวัลจากมูลนิธิหนังไทยจากงาน Bangkok Film Festival อะไรเงี้ยครับแล้วก็ยังสามารถแบบขายเพื่อไปฉายสถานีโทรทัศน์ต่างประเทศได้ด้วยอะไรเงี้ยครับตอนนั้นที่ทำเนี่ยก็คือใช้ฟิล์ม สามสิบห้า ถ่ายนะครับแล้วก็มีเครื่องมือในการอัดเสียงมีไมค์บูมมีอะไรไปตัดต่อก็คือตัดแบบระบบหนังเลยครับเข้าไป telecine ทำตอนนั้นเป็นนักเรียนแล้วแบบไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเอางี้ดีกว่าครับอุปกรณ์ของมอรังสิตเนี่ยเอามาทำหนังได้เลยครับทุกอย่างที่เขามีตอนนี้ผมไม่ตื่นเต้นเลยเวลาผมแบบไปออกกองหนังตอนผมทำงานแล้วผมเห็นของพวกนี้หมดแล้วเห็นมาจากตอนที่ทำตอนที่เรียนแล้วฮะครับก็อยากฝากน้องๆที่ที่อยากเรียนเกี่ยวกับภาพยนตร์ผมคิดว่ามหาวิทยาลัยรังสิตก็ตอบโจทย์ในในในการเรียนทางด้านนี้ในแง่อุปกรณ์ที่พร้อมมากๆบุคลากรอาจารย์ที่สอนใส่ใจคือผมรู้สึกว่าเออมันตรงเนี้ยมหาลัยเขาพร้อมมากในการที่ที่จะเข้ามาทำให้คุณแบบตอบโจทย์อะไรอย่างเงี้ยครับ